ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ผีช่างใจเจ็บแต่จบเด้งอโมริมวอดวาย 21 ล้านปอนด์สโมสรแมนเต็ดมีแผนประเมินผลงานของเฮดโค้ชรูเบน อโมริมสิ้นฤดูกาล 2024-2025 กรณีที่แย่ทั้งผลงานบนสนามและความเชื่อมั่นจากตัวลูกทีมก็เป็นไปได้ที่จะโดนปลดแบบมีค่าชดเชยรวม 12 ล้านปอนด์ รายงานจากมิเรอร์ฟุตบอลว่าเกิดความกังขาในฝีมือกุนซือวัย 40 ปีมากขึ้นเรื่อยๆ ต่อให้เพิ่งปราบอิปสวิช 3-2 วันนี้ แต่ภาพรวมออกมาทุลักทุเล จนกัปตันบรูโน่ แฟร์นันด์ก็ชักไม่แน่ใจในปรัชญาฟุตบอลปราการหลัง 3 คนแบบไม่อ่อนข้อของอโมริม ฟอร์มย่ำแย่แพ้ถึง 8 จาก 16 เกมลีกทำให้อันดับบนตารางอยู่ที่ 14 ไหนยังภาพความขัดแย้งข้างสนามกับอเลโดกานาโชปีกตัวเก่งล้วนเป็นปัจจัยถูกนำพิจารณาทั้งสิ้น กรณีทีมไม่สามารถได้แชมป์ FA คัพหรือยูโรปาลีกซึ่งยังอยู่บนเส้นทางทั้งคู่ให้เป็นเครื่องรางกันตกงาน อนาคตของอโมริมคงแขวนบนเส้นด้าย สัญญาที่มีถึงมิถุนายน 2027 คำนวณว่าหากกุนซือโปรตุเกสถูกเด้งทั้งเขาและสตาฟจะรับเงินชดเชย 12 ล้านปอนด์ เมื่อรวมกับที่ยูไนเต็ดจ่ายให้สปอร์ติ้งลิสบอนเป็นค่ายกเลิกสัญญาอีก 9.2 ล้านปอนด์เท่ากับจะวอดวายแก่อโมริมถึง 21.2 ล้านปอนด์ นี่ยังไม่รวมที่จ่ายไล่เอริกเทนฮากจากผู้จัดการทีมเมื่อต้นซีซั่นอีก 10.4 ล้านปอนด์ แชร์แข้งผีไม่โอเคบอสเจ๋งจี้ปมทำคนตกงาน มีรายงานว่านักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่พอใจความเห็นของรูเบน อโมริมที่ออกมาชี้ว่าผลงานของทีมฟุตบอลนั้นคือสาเหตุหลักที่ทำให้สโมสรต้องปรับลดพนักงาน ท่ามกลางกระแสข่าวการปรับลดพนักงานเพิ่มอีก 200 คนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา อโมริมได้กล่าวว่าเป็นความรับผิดชอบของทางฝ่ายฟุตบอลที่ไม่สามารถทำผลงานคว้าความสำเร็จจนทำให้เกิดเรื่องน่าเศร้ากับพนักงานในสโมสรขึ้นเราต้องแก้ไขปัญหาทั้งหมดในสโมสรแต่สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งในช่วงเวลานี้คือการทำความเข้าใจว่าเราเข้ามาอยู่ในสถานการณ์นี้ได้อย่างไร อโมริมกล่าว มันเกี่ยวข้องอย่างมากกับความล้มเหลวของทีมฟุตบอลเพราะทีมคือหัวใจสำคัญของสโมสรฟุตบอลทุกสโมสร ล่าสุดเทียหนึ่งเรื่องข่าวเช้าอย่างเดอะซันรายงานว่าความคิดเห็นเหล่านั้นทำให้เกิดความขัดแย้งในห้องแต่งตัวของแมนเต็ดขึ้นในตอนนี้ แหล่งข่าวบอกกับเดอะซันว่าถ้าคุณเข้าไปที่แคริงตันคุณอาจคิดว่านักเตะและอโมริมกำลังเข้ากันได้ดีเลยแล้วภายหลังมีคลิปจากแฟนบอลเผยให้เห็นว่าแข้งอาร์เจนไตน์ได้แจ้งกับทีมงานขอเข้าไปเปลี่ยนเสื้อก่อน ปีกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถูกเปลี่ยนตัวออกและแทนที่ด้วยนุแซมมาซราอุยหลังจากที่แพทริกดอกูโดนใบแดงจากการเข้าบอลใส่โอมารีฮัตชินสันอย่างไม่ระมัดระวังด้วยสกอร์ 2-1 และเหลือผู้เล่น 10 คนในสนามรูเบน อโมริมจำเป็นต้องสละความสามารถในการทำเกมรุกของทีมด้วยการเพิ่มกองหลังอีกหนึ่งคน อย่างไรก็ตามความหวังที่จะไม่เสียประตูที่ 2 ก็หมดลงเมื่อจาเดนฟิโลจีนยิงประตูตีเสมอได้สำเร็จเพียง 2 นาทีหลังจากที่การ์นาโชออกจากสนาม โชคดี ลือผีชั่งใจเสนอ 40 ล้านพ่วงฮอยลุนแลกโอซิเมน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวว่าพวกเขาพิจารณาจะยื่นเงิน 40 ล้านยูโรพ่วงด้วยลาสมูทฮอยลุนเพื่อแลกกับการคว้าวิกเตอร์โอซิมเฮนมาร่วมทีม ดาวยิงทีมชาติไนจีเรียกำลังเล่นให้กับกาลาตาสรายในแบบยืมตัวเวลานี้ แต่เขาจะกลับสู่นาโปลีเมื่อจบฤดูกาลและมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 75 ล้านยูโร เกาโชแมกาโตรายงานว่าแมนเต็ดเป็นหนึ่งในสโมสรที่ให้ความสนใจในตัวเขา กระนั้นพวกเขาไม่อยากที่จะจ่ายค่าตัวในระดับดังกล่าว พวกเขากำลังพิจารณาที่จะหนีบนักเตะแบบฮอยลุนพ่วงได้เงิน 40 ล้านยูโรแลกกับการได้โอซิมเฮนมาร่วมทีม โอซิมเฮนทำผลงานดีในการเล่นให้กับกาลาตาสลายหลังยิงไป 20 ประตูพ่วงด้วย 5 แอสซิสต์จากการลงสนาม 26 เกมในทุกรายการ กลับกันฮอยลุนพบกับฤดูกาลอันยากลำบากที่ปีศาจแดงเช่นเดียวกับฟอร์มของสโมสร โดยทำไปได้เพียง 7 ลูกและแอสซิสต์อีก 1 หนจากการเล่นไปแล้ว 34 เกมในทุกรายการ ย้อนไปในเดือนมกรา ลิโอ เฟอร์ดินานด์อดีตกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมองว่าตอนนี้ผลงานรูเบน อโมริมยังห่างจากที่แฟนบอลคาดหวัง พร้อมจะรอดูการสร้างทีมใหม่ในช่วงซัมเมอร์ว่าจะเป็นอย่างไร ปีศาจแดงเฉือนชนะอิปสวิชวูดวิด 3-2 ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา หลังจากเก็บได้แค่แต้มเดียวจาก 3 เกม ซึ่งทางริโอชี้ว่าตอนนี้ผลงานของทีมยังไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง แต่จะรอดูการสร้างทีมใหม่และการเริ่มต้นซีซั่นหน้าอีกครั้ง ผมคิดว่าถ้าให้พูดกันตามตรงความก้าวหน้าไม่ได้เป็นไปในแบบที่เราคาดหวัง เฟอร์ดินานด์กล่าวกับ TNT Sport จากจุดเริ่มต้น ความสำเร็จที่เขานำมาสู่สปอร์ติ้ง ความคาดหวังกับการมาถึงของเขาที่นั่นมันแบบว่า ว้าว นี่เป็นโอกาสที่ยอดเยี่ยมไปเลย ที่เราได้ผู้จัดการหนุ่มคนนี้ ซึ่งมันยังไม่เปลี่ยนแปลงอะไรที่นี่ ผมคุยกับเขาเมื่อวันก่อนและคุณสามารถมองเห็นถึงความปรารถนาและการทำงานหนักเบื้องหลัง และเขาพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้มันออกมาดีที่สุด และพลิกสถานการณ์กลับมา แต่ทุกอย่างยังไม่ราบรื่นสำหรับเขาและเขายังไม่สามารถทำในสิ่งที่ต้องการในตอนนี้ได้ ผมคิดว่าเขาต้องลุยจนจบฤดูกาลแล้วค่อยสร้างทีมใหม่อีกครั้ง สอนวิธีการเล่นเพราะในตอนนี้มันยังไม่ดีนัก และดูนิ่มนวลไปหน่อย คุ้นๆเทนฮากบอกนักเตะสมัยนี้ทนรับคำวิจารณ์ไม่ได้ เอริกเทนฮากดูเหมือนจะเหน็บแนมคริสเตียโน โรนัลโด มาคัส แรชฟอร์ด และเจดอน ซานโช หลังให้สัมภาษณ์ว่านักฟุตบอลในยุคปัจจุบันทนรับคำวิจารณ์ไม่ได้ เทนฮากคุมทีมแมนเต็ดเป็นเวลา 2 ปีครึ่งและมีปัญหากับซูเปอร์สตาร์ของทีมอย่างโรนัลโด แรชฟอร์ด และซานโช โดยกรณีของโรนัลโดนั้นสิ้นสุดช่วงเวลาที่ 2 ของเขาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดอย่างรวดเร็ว หลังจากให้สัมภาษณ์โจมตีเทนฮากซึ่งนำไปสู่การยกเลิกสัญญาของเขาส่วนแรชฟอร์ดถูกลงโทษและปรับเงินหลังจากเขาออกไปปาร์ตี้ที่เบลฟาสต์ก่อนจะลาป่วยและพลาดการแข่งขัน ขณะที่ซานโชถูกดองยาวจากทีม หลังจากออกมาโต้แย้งเทนฮากว่าพูดไม่จริงเรื่องผลงานการฝึกซ้อมของเขา ล่าสุดเทนฮากซึ่งออกมาพูดครั้งแรกหลังแยกทางกับทัพปีศาจแดงผ่านรายการ SEG เขากล่าวถึงนักฟุตบอลในปัจจุบันมักจะยอมรับคำวิจารณ์ไม่ได้ ซึ่งนั่นอาจหมายถึงเหล่าบรรดาลูกทีมเก่าที่เคยมีประเด็นกับเขา นักเตะยุคนี้มักจะรับมือกับคำวิจารณ์ได้ยาก คำวิจารณ์ส่งผลกระทบต่อพวกเขามาก เทนฮากกล่าว ในยุคที่ผมเติบโตขึ้นมานักเตะมีจิตใจที่แข็งแกร่งกว่านี้ คุณสามารถพูดตรงๆได้มากกว่านี้ ผมเองก็ถูกพูดจาตรงไปตรงมาเช่นกัน แต่ถ้าผมทำแบบนั้นกับนักเตะยุคปัจจุบัน พวกเขาจะหมดกำลังใจ หากคุณทำแบบนั้นกับคนรุ่นนี้ พวกเขาจะรู้สึกว่าถูกโจมตี ความคิดเห็นของเทนฮากมีขึ้นหลังจากราฟาเอล วาราน อดีตปราการหลังยูไนเต็ดออกมากล่าวว่าเทนฮากรับมือคำวิจารณ์ของบรรดาแข้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจนทำให้ไม่สามารถกลับมาทำผลงานได้อย่างที่พวกเขาเคยทำได้ แม้จะมีความเห็นไปในทางเดียวกันหลังเทนฮากออกมากล่าวอย่างตรงไปตรงมาว่า นักเตะรุ่นใหม่ๆมักจะอ่อนไหวกับคำวิจารณ์มากกว่านักเตะรุ่นก่อนๆ แต่ความเห็นของอโมริมนั้นมีจุดที่ต่างออกไปจากกุนซือชาวดัตช์อยู่บ้าง พวกเขารับรู้ได้ถึงแรงกดดันที่จำเป็นในการคว้าชัยชนะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและทุกครั้งที่เราแพ้ทุกครั้งที่พวกเขาทำผลงานได้ไม่ดี ก็จะมีผู้คนจำนวนมากบนโซเชียลมีเดียและสื่อที่ออกมากดดันพวกเขาอโมริมกล่าวกับผู้สื่อข่าว จากนั้นพวกเขาก็กลับไปลงสนามและพยายามแก้ไขสิ่งต่างๆ แต่มันไม่ได้ออกมาในทิศทางที่ดี พวกเขาคิดมากเกินไป และไม่เล่นในแบบที่ควรจะเป็น คนอื่นๆ มักจะพูดถึงพวกเขาตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นเพื่อนโซเชียลมีเดียเหล่าตำนานสโมสร และพวกเขาเอาเรื่องนี้มาใส่ใจมาก และบางครั้งก็เป็นเรื่องยากสำหรับพวกเขาที่จะพลิกสถานการณ์ให้กลับมาได้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ